สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับวันนี้พามาดูรถสวยๆราคาดีๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เจ้าคันนี้เลยนะครับสำหรับ SUV นะครับอย่าง Honda CR-V นะสำหรับคันนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะครับ ตัวนี้คือ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ เป็นตัวขับ สี่ four wheel drive เลยนะลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้นะครับ นานๆจะมาทีสำหรับ generation ตัวนี้นะครับ generation ที่ สาม นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่มีจองนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาเลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง นะครับ หรือว่า add ไลน์มาเลยเลยก็ได้นะ เพราะว่าคันนี้ราคาดีจริงๆนะครับลูกค้า คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนชิลๆผ่อนสบายๆเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ รถสวยสภาพดีนะครับ คัดประวัติคัดสภาพมาเช่นเดิม นะ เจ้าคันนี้นะก็ได้มาเป็นสีบรอนซ์นะครับ สวยมากเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะ ตาม gen ของเขาเลยนะครับ สวยงามมากนะ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็มีครบ นี่สวยๆนะครับลูกค้า นี่ใส่กิ๊กเลยนะครับ ด้านข้างก็แม็กของเขาก็สวยงามนะ แม็กแท้แม็กเดิมๆเลยนะครับ ยาง Bridgestone ปีใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย ใช้งานได้อีกยาวๆนะ นี่สภาพรถลูกค้าดูได้เลยนะครับ ว่าสวยงามมากจริงๆนะ อันนี้คือเราเก็บงานคาสปาไปเบื้องต้นเท่านั้นนะลูกค้านะ เพราะฉะนั้นถ้าคันนี้เก็บงานครบหมดจดเมื่อไหร่รับรองว่า กริบแน่นอน แต่ลูกค้าไม่ต้องรอถึงตอนนั้นนะครับ สามารถจับจองได้เลยนะ เพราะรถของเราเนี่ยเก็บงานสวยให้ลูกค้าใช้อย่างสบายใจ ซื้อไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับ อ่า นี่มา ด้านข้างของเขามีกันสาดแบบนี้นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะ ด้านข้างก็มี ที่เหยียบขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ ปัดแม็กอย่างสวยเลยนะลูกค้า นี่ด้านหลังของเขานะ CR-V นะครับ รถ ห้า ประตูอยู่แล้วนะครับ สวยงามเลยนะ ด้านบนก็จะมีเป็นสปอยเลอร์เล็กๆ ด้านหลังนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะ มีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ กล้องส่องถอย park sensor ด้านหลังมีครบครบไปเลยนะ นี่ความสวยงามนะครับ ลูกค้าดูได้เลย สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปขับ สี่ เลยนะครับ อ่ะดูด้านหลังนิดนึง โอ้โห ลูกค้าดูดิ อย่างกริบนะครับ ดูสภาพดีมากๆ คันนี้บอกเลยใครได้ไปโชคดีจริงๆ อย่างที่บอกนะลูกค้าคันนี้นะ ราคาของเขานะ สามแสนห้าพัน บาท สามแสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้า เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถราคาดีๆ ราคา สบายๆนะครับ แต่ว่าได้รถตัวท็อปๆนะขับ สี่ ไปก็ต้องคันนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะโทรติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือจะ add ไลน์ของเรามาก็ได้นะครับ at sign RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะนะบอกเลยว่าจอง CRV ปี สองพันเก้า นะครับ นี่สวยๆ นี่อ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ไม่ได้สวยด้านเดียวนะแล้วสวยหมดนะครับ สวยครบ ใครสนใจก็ต้องจับจองกันเลยนะสำหรับเจ้า CRV คันนี้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ขับ สี่ นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยสำหรับคันนี้นะครับ ราคา สามแสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่างที่บอกไปโทรมาหรือว่า add ไลน์มานะครับ เพราะว่าคันนี้ไปไวมาไวแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า CRV Gen สาม ตัวนี้นะครับ ก็โปรโมชั่นของเรานะครับส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ รวมถึงช่วยผ่อน หนึ่ง ปีนะครับ ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันก็มีเหมือนกันนะครับลูกค้า ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ